กับซีรีส์เรื่องนี้มันปังมากๆ มันดังจริงๆ มันพีคสุดๆ กับละครซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดค่ะ โด่งดังมากๆนะ กับคู่ของน้องเก่งกับน้องน้ำปิงเนี่ย โอ้โห หลายๆคนบอกว่าพ่อครูพลันหรือพ่อหมอพลันเนี่ยมาเจอกับ Khemjira มันช่างเป็นอะไรที่กลมกล่อมมากๆ แต่จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งคู่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ เพราะอะไรรู้ไหมคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองมากๆ กับซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดนั่นเองค่ะ โดยเป็นซีรีส์แนว romantic horror นะคะ ที่ผสมความรักข้ามภพข้ามชาติกับบรรยากาศสยองและหลอนมากๆ การเสริมด้วยกลิ่นอายวัฒนธรรมอีสานในบางฉากบางเรื่องค่ะ เป็นการเล่าเรื่องราวของการโดนคำสาปกับอดีตชาติ นอกจากเนื้อหาจะดีแล้วเนี่ยนะ ก็จะมีในส่วนของนักแสดงแต่ละคนเนี่ย โอ้โห สร้างสีสันเป็นอย่างดี นักแสดงแต่ละคนเนี่ยทำให้หลายๆคนรู้สึกอินในอารมณ์ และฟินในอารมณ์กันเลยค่ะ คู่นี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะคุณผู้ชมขานั่นคือน้องเติ้ลกับ First One นะคะ ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นสุดฟินอีกหนึ่งคู่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาทำความรู้จักกับน้องเติ้ลกันก่อนดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเติ้ลมติมันนะคะศรีบุญเรืองค่ะ รับบทเป็นชาญวิทย์นั่นเองนะคะ น้องเติ้ลเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะวันเกิดน้องแล้ว 13 กันยายนนะคะ น้องเนี่ย เป็นเด็กมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ จบการศึกษาที่เชียงใหม่เนาะแล้วก็เป็นนักแสดงในสังกัดค่ายดูมันดิค่ะ นี่แหละค่ะ น้องเติ้ลนะคุณผู้ชมค่ะเป็นเด็กหนุ่มที่ครบเครื่องมากๆ มีความสามารถเหลือล้นจริง ๆ ค่ะ ทั้งเล่นดนตรีก็ได้ งานด้านศิลปะก็เลิศร้องเพลงก็เก่ง การแสดงก็เจ๋งเป้งไปเลยนะคะ เอาเป็นว่าค่ะน่ารักจริงๆ เขาเริ่มมาจากรายการเรียลลิตี้ของดูมันดิ Friendship The Reality นะคะช่วงปลายปี 2025 ก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ประเดิมในส่วนของการแสดงค่ะ Secret Love Mini Series นะคะก่อนจะได้รับกระแสความนิยมอย่างล้นหลามในซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดกับบทชาญวิทย์เนี่ยแหละค่ะที่กำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ น้องเติ้ลเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆคุณผู้ชมเป็นมีบุคลิกขี้เล่น และเป็นกันเองชอบทำคอนเทนต์สนุกๆ ในแอปพลิเคชันนะต่างๆทำให้แฟนๆเนี่ยได้เข้าถึงน้องมากยิ่งขึ้น แล้วได้เห็นอีกหลากหลายแง่มุมของน้องเติ้ลกันเลยทีเดียวค่ะ สดใสด้วยเป็นคนเฮฮาด้วย แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทเรื่องของการทำงานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดีนะคะ และต้องบอกเลยค่ะ มีเติ้ลต้องมีใครคะ ต้องมีเฟิร์สวันนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นคู่ partner ที่ดีต่อกันนะคะ น้องเฟิร์สวันค่ะวรรณกันนะคะ เรืองรัตน์เกิดวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะวิคนเกิดเดือนใกล้กันเลยนะ คนเกิดเดือนสิงหานี่มันหน้าตาดีทุกคนจริงๆเนาะน้องเนี่ยก็เรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เช่นกันค่ะ สังกัดดูมันดีเช่นกันนะคะ ก็ต้องบอกค่ะน้องเฟิร์สวันเนี่ยนะคะ เส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงไม่ธรรมดาจริง ๆ น้องเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกดูมันดิ Gen 3 ค่ะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะ น้องเนี่ยเคยเข้าการประกวด จำได้ไหมเดอะสตาร์ค่ะ คนคว้าคว้าดาวปี 2022 นะคะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะว่าน้องเนี่ยนะคะก็เคยผ่านเวทีการประกวดมา น้องเนี่ยมีเสียงอันไพเราะมากๆ และตราตรึงมากๆกับเพลงที่มีชื่อว่าผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง ก่อนที่จะมีผลงานซีรีส์เรื่องเต็มครั้งแรกนะคุณผู้ชม กับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าพบเธอนะคะ หลังจากนั้นค่ะน้องเฟิร์สวันเนี่ยก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมาก ๆ เลยนะคะ และต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าผลงานหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยนะไม่ธรรมดาจริงๆ ถามว่าน้องเนี่ยทำไมถึงถูกจับตามอง เพราะน้องเนี่ยนะคะเคยคว้ารางวัล Best Performance มาด้วย แล้วก็รางวัลซิงเกิลนะคะก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็น้องออกผลงานซิงเกิลนะคะ เริ่มใหม่อีกครั้ง ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อนะคะ ออกอากาศทางช่อง 3 SD นั่นเองค่ะอ่ะ ใครได้ดูบ้างนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มที่รักในเสียงดนตรีสุดๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะความสามารถก็ยังคงเหลือล้นอยู่และน้อง cover เพลงจำได้ไหม ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมค่ะ นี่ หลายหลายคนบอกว่าพี่เล็กซี่ หนูยังตาตึงอยู่รวมไปทั้งนะ น้องขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะคะ ดูมันดิแลนด์ครั้งที่ 2 นะคะ แล้วก็ทั้งร้องทั้งเต้นนะ ไม่ธรรมดาจริง ๆ น้อง cover เพลงหลากหลายเพลงเลย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมขาเรื่องนี้เขมจิราต้องรอดเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ First One ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองอย่างมาก ถามว่าเติ้ลกับ First One เนี่ย เขาเข้ากันอย่างไรนะ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าแม้แต่โปสเตอร์เนี่ยโปสเตอร์เขมจิราต้องรอดเนี่ยมีน้องเติ้ลกับน้องเฟิร์สวันอยู่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคุณผู้ชม มีความน่ารักและความสดใสของน้องเติ้ลและน้องเฟิร์สวันเนี่ยนะคะอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย ถามว่าบทบาท character ค่อนข้างแตกต่างกัน แต่ทั้งคู่ค่ะเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าตั้งใจมาก ๆ กับการทำงานถ่ายทำในซีรีส์เรื่องนี้ เราเห็นพัฒนาการการเติบโตนะคะของน้องเติ้ลเห็นการเติบโตของน้องเฟิร์สวันค่ะทำให้เรารู้สึกในทันทีว่าเด็กในปัจจุบันนี้มีพัฒนาการเรื่องของการแสดงได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ ฝากติดตามด้วย เขมจิราต้องรอดตอนนี้กำลังสนุกเลยนะคุณผู้ชมค่ะ และนักแสดงอีกหนึ่งคู่ที่อยากให้จับตามองนั่นคือน้องเติ้ลกับน้องเฟิร์สวันเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่านะคะ ลองแสดงความคิดเห็นมาบอกเราได้ในช่องทางโซเชียลทุกแพลตฟอร์มของ MAYA HOTNEWS ค่ะ